โอเค
อันนี้ยังไงเอาป่ะภาพก่อน
สองเอ็กซ์
โอ้ได้
แอล
เออเอออย่างนี้ได้เอ้า
ได้ได้ โอ้โหไม่อันนี้ไม่ได้แค่ธรรมดาดิ
ครับ
แปะหัวได้เลย
คือ พี โอ วี คนที่กำลังทำนุบำรุงการศึกษาแล้วและไอ้พวกนี้กำลังสนุกกับวาโก้บาร์ท็อปกันอยู่
ครับครับครับ ครับครับ ครับครับ ครับ
วาโก้เนี่ยเขาร่วมมือกับทางมหอการค้าไทยตามคอนเซปต์ Practice University ของทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วย
อืม ครับผม
ซึ่งวันนี้นอกจากเราจะรีวิวคณะแล้วนั้นว่าตาตอนนี้ตาคนดูคลิปอะมันไปทางนู้นอยู่แต่ไม่เป็นไร
ไม่ใส่ให้เห็น
โอ้โหโอ้โห
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอว
เป็นไงสบายไหม
จะได้อ่ะจะได้ใส่ได้เลย
ใช่ไหม
อันนี้คือเอ็กซ์
ใช่ไหม
เอ็กซ์ แอล นะ
ใช่
คุณอาร์ตทรงผู้ชายอย่างนี้ใส่สบายๆ
ใช่
กองถ่ายทีมเสื้อผ้าซื้อไว้เลยเพราะเวลาเราต้องแต่งหญิงง่ายมากเลยอย่างเงี้
อ่า อ๋อมัน
ใช่
ยใช่ไหม
ก็มีทรงมีอะไรมาเลย
มีทรงมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยอาร์ตเนี่ยใส่วิกตัวเดียวได้เลย
ถูก สบาย
แล้วผ้านิ่มด้วย
เหรอ
สบายพี่โบดู
เออว่ะ
ไม่กล้าจับสูงผมว่าจับเท่านี้แล้วกัน
ดีแล้วดีแล้วคุณจับตัวเองไป
เออเออ
ถอดดีกว่าถอดเดี๋ยวลูกค้าด่า
เฮ้ยผ้า
เดี๋ยวผ้ามันนุ่มผ้ามันนุ่มผ้ามันนุ่ม
อ๋อ ดีดีดี